เมื่อเร็วๆนี้นางพงศวัสดิ์ นีละโยธิน ปลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานในพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ องค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นกระทรวงยุติธรรม ประจำปีงบประมาณ 2568 จัดโดยศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตณห้องประชุมกระทรวงยุติธรรม โดยนายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์พร้อมด้วยพันตำรวจโทเชนกาญจนาปัตย์รองอธิบดีฝ่ายปฏิบัติการเป็นผู้รับมอบโล่ในพิธีดังกล่าวกรมราชทัณฑ์ได้รับการประเมินเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น 4 ปีติดต่อกัน พ.ศ. 2565 ถึง 2568 โดยผลเฉลี่ยรวมสูงสุด 98.45 คะแนน โดยเฉพาะด้านพฤติกรรม บุคลากรที่ปรับปรุงในทิศทางดีขึ้น 95.98 คะแนน และค่า ITA อยู่ในระดับสูง ซึ่งแสดงถึงศักยภาพในการส่งเสริมคุณธรรม ครอบคลุมทั้งส่วนกลางและเรือนจำทัณฑสถาน 143 แห่งทั่วประเทศโดยกรมราชทัณฑ์เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความโปร่งใสและเป็นธรรม พร้อมขับเคลื่อนการบริหารงานตามนโยบาย 8 มิติยกกำลังสองเพื่อยกระดับคุณธรรมและประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง
กรมราชทัณฑ์มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง นะครับที่เราได้ เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นของกระทรวงยุติธรรม เป็นปีที่ 4 นะครับ ซึ่งปีแรกก็คือปี 2565 นะครับแล้วก็ต่อเนื่องเลยมาจนถึงปีพ.ศ. 2568 สิ่งสำคัญที่เราได้รับรางวัลดังกล่าวนะครับ เนื่องจากว่าเรามีความมุ่งมั่นนะครับ ยึดมั่นในเรื่องของความพอเพียง วินัยสุจริตจิตอาสาและความกตัญญูซึ่ง ผมอยากจะฝากให้เพื่อนข้าราชการทั้งหมดนะครับที่เราอยู่ร่วมชายคาเดียวกัน ภายใต้กระทรวงยุติธรรมนะครับได้ยึดมั่นในคุณธรรมดังกล่าวด้วยความเข้มแข็งต่อเนื่องตลอดไปซึ่งจะเป็นหลักที่สำคัญในการให้บริการประชาชนและนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและสังคมตลอดไปครับ
ท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะท่านธัชชัยได้เล่าให้ฟังนะฮะว่าเราจับได้แบบคาหนังคาเขาอะนะฮะกำลังจะแบ่งเงินกัน แต่ว่าในการจับได้นะฮะผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด แล้วตัวบงการเนี่ยนะฮะที่อยู่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาหรือประเทศไหนก็ตาม เรามีการทำงานยังไงบ้างคะจับตัวบงการได้บ้างไหมฮะท่านธัชชัยคะ
ตัวบงการเนี่ยเราก็มีจับนะครับจับที่เกี่ยวข้อง ที่ผ่านมาแล้วก็มีจับคนที่เป็นคนญี่ปุ่น ที่เป็นคนวงการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศกัมพูชา
ค่ะ
ชื่อยามากุชิก็ส่งกลับไปที่ญี่ปุ่นแล้ว เวียดนามเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว2 สัปดาห์ที่แล้วผมเองก็ได้นำไปส่งที่ประเทศเวียดนามก็เป็นพวก แก๊งคอลเซ็นเตอร์เหมือนกันหลอกให้ลงทุนก็หนีก็อยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็จับส่ง นะครับ
แล้วมีเขาจับส่งมาให้เราบ้างไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็นอินเตอร์โพลหรืออะไรที่มักจะได้ยินทางตำรวจพูดถึงอะค่ะท่าน
ยังไม่มีครับเพราะว่าคนที่อยู่เบื้องหลังจริงๆนะไม่ใช่คนไทย ที่เราเห็นนะครับอยู่ที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยจะเป็นหลัก เราก็ได้มีการสืบสวนขยายผลครับ อย่างกรณีโกอานกับครอบครัว ก็มีการออกหมายจับทุกคน นะครับรวมทั้งการสืบทรัพย์ต่างๆของโกอานและครอบครัวในประเทศไทย เราก็มีการส่งหมายไปกับประเทศต่างๆไม่ว่าทรัพย์เขาอยู่ที่ไหน ก็จะถูกติดตามมา ผมคิดว่าประเด็นอย่างเงี้ยก็จะเป็นข้อจำกัดทางการเดินทางของเขา
ค่ะ
ข้อจำกัดในการทำธุรกรรมของเขาในประเทศต่างๆ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนกระบวนการครับ ผมเรียนว่าเดี๋ยวจะมีนำเรื่องนี้เข้าสู่การเจรจากัมพูชาในเดือนนี้นะครับ ทางกระทรวงกลาโหมจะมีการไปพูดคุย แล้วก็เอาเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเข้าไปพูดคุยเป็นประเด็นหนึ่งด้วย ที่จะพูดกับทางกัมพูชา
ค่ะ
ทางตำรวจเองเราก็ยังมีการขยายผลอย่างต่อเนื่องนะครับ ในการดำเนินการ ผมเรียนว่า แต่เดิมเนี่ยเราก็จะมีปัญหาว่าเจ้าของอาคารเนี้ยอยู่ต่างประเทศ แล้วใช้อาคารเนี่ยเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกคนไทยทำอะไรไม่ได้ แต่หลังจากที่เราสามารถขอศาลออกหมายจับได้ของโกอานเนี่ยเราก็จะใช้รูปแบบนี้ครับ เป็นรูปแบบที่จะใช้กับอาคารอื่นๆด้วย ที่นำไปใช้ในการตั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกคนไทย
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่เราจะทำเกี่ยวเรื่องการติดตามคนร้ายที่อยู่ต่างประเทศ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยใน war room ตอนนี้เราใช้ประเทศต่างๆ เข้ามาร่วม ตอนนี้อินเดียญี่ปุ่นเกาหลีเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเวียดนามกำลังเข้ามา ประเด็นนี้จะทำให้เราเห็นภาพรวมในภูมิภาคทั้งหมด ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กัมพูชาเนี่ยหลอกประเทศอะไรบ้าง
อ๋อ
แล้วก็ประเทศนั้นๆเนี่ยเราก็จะมีการแชร์พยานหลักฐานให้เขาก็จะไปออกหมายจับของประเทศเขา
ค่ะ
อย่างกรณีโกอันเนี่ยอาจจะถูกออกหมายจับจากประเทศต่างๆ เพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าเขาก็ได้มีการหลอกลวงประเทศอื่นด้วย ในกรณีที่เราพบประเทศอื่นพบ อันนี้ก็เป็นวิธีการอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราจะดำเนินการในการปราบปรามพวกที่อยู่เบื้องหลังของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้ครับ
ค่ะฟังแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนนะ มีความหวังเพิ่มมากขึ้นก็ว่าได้นะกับอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะเพราะพี่น้องประชาชนที่โดนหลอกก็บอกว่ามีเพจนะฮะที่เขาขึ้นประชาสัมพันธ์บอกมีรูปของท่านพลตำรวจเอกดร.ธัชชัยด้วยนะบอกว่าถ้าอยากได้เงินคืนเนี่ยให้ส่งข้อมูลส่งรายละเอียดมานะฮะสามารถช่วย หาเงินคืนให้ได้นะฮะเนี่ยเข้ากับข่าวเลยนะฮะบอกว่าได้เป็น1.7 ล้านเนี่ยเขาก็น่าจะได้ของเขาไม่ถึง1.7 ล้าน เพจนี้เนี่ยนะฮะหรือแม้แต่หลายๆเพจนะบางทีก็มีรูปท่านผบ.ตร.รูปผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นตำรวจเนี่ยฮะ อยากให้ท่านธัชชัยแนะนำหน่อยว่า จริงหรือปลอมดูตรงไหนยังไงคะท่านคะ
คือเรื่องการเอาเงินคืนเนี่ยผมเรียนเลยว่าเพจทุกเพจในเพจปลอมหมดนะครับ
ทุกเพจเลย
ทุกเพจนะครับเรื่อง
ต่อให้ขึ้นโลโก้ตำรวจไซเบอร์มีเบอร์14
ครับ
อะไรก็ปลอมหมด
ปลอมหมดครับผมให้ข้อสังเกตครับอันแรกเนี่ยดูหัวข้อครับท่านจะเห็นว่าด้านบนเนี่ยจะเห็นว่าเขาใช้คำว่า
ค่ะ
Assist and deal with fraud
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้จริงๆต้องขึ้นคำว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อ๋อ
ใช่ไหมครับหรือว่าเป็นสำนักงานปปง.เพราะว่า
ใช่
เราได้ร่วมมือกับทางเมตา ในการใช้ AI ในการจับในกรณีที่เกิดเขาใช้คำที่เป็นคำของหน่วยงานของรัฐ เขาก็เลยใช้ไม่ได้เขาก็เลยเลี่ยงมาใช้คำอื่นแต่ไปใช้รูปภาพแทน
อืม ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งเราก็จะไม่มีครับ ไม่มีครับที่เขาจะมาขึ้น assist อะไรพวกนี้เพราะนั้นต้องเป็นชื่อหน่วยงานที่ถูกต้องจริงๆในส่วนที่2เนี่ยหลายๆเพจปลอมส่วนใหญ่ให้ข้อสังเกตครับว่าจะมีเขียนคำว่าได้รับการสนับสนุน
ค่ะ อา
ซึ่งตรงนี้ความหมายก็คือการไปใช้เงินซื้อสปอนโฆษณา
อ๋อซื้อเพื่อที่จะให้
ให้เขายิง ad ให้ยิง ad ให้
ประชาชนเห็นเยอะๆ
ซึ่งหน่วยงานราชการอย่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือสำนักงานอื่นเนี่ยก็ไม่มีมาตรการหรือนโยบายอยู่แล้วครับแล้วเราไม่มีเงินด้วย ที่จะไปซื้อ ad มายิง ลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้สองอันนี้นะครับอันนี้สามารถที่จะยืนยันได้ครับว่าเป็นเพจปลอมและผมเรียนว่ากรณีอย่างนี้เป็นเพจปลอมทั้งหมดครับ
ค่ะ แล้วเราทำยังไงกับเพจปลอมเหล่านี้เพราะว่าประชาชนหลงเชื่อนะส่งข้อมูลไปแล้วก็บางเพจนี่บอกว่าต้องจ่ายเงินด้วยนะฮะสำหรับค่าดำเนินการเอกสารต่างๆท่านธัชชัย
แล้ว คือเรื่องแรกเนี่ยผมเรียนว่าถ้าใครบอกให้ท่านเอาเงินมาตรวจสอบ ถ้าเกิดต้องจ่ายเงินอะไรก่อนเป็นค่าธรรมเนียมเนี่ยราชการไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียม
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีการเอาเงินไปตรวจสอบแน่นอน 100% ครับ รวมทั้งการวิดีโอคอลต่างๆอะไรไม่มี เพราะนั้นพวกนี้ปลอมหมดในส่วนที่2เนี่ยเราก็มีการติดตามครับหนึ่งก็คือเราไปปิดกั้นเพจนี้
ค่ะ
เราก็มีการปิดกั้นอย่างรวดเร็วครับ เป็นประสานไปทางเมตา รวมทั้งในการจับกลุ่ม คนที่ไปปลอมเพจ เราพบว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอกครับอยู่ในประเทศไทย ก็ทำกันเองนี่แหละครับคนไทยหลายๆเพจ
โอ้โห
ซึ่งพวกนี้เนี่ยผมคิดว่า เป็นการทำร้ายคน ที่ไร้มนุษยธรรมมากๆเพราะเขาเดือดร้อนมาพึ่งเย็น
ใช่ค่ะ
หนีร้อนมาพึ่งเย็นลักษณะนี้นะครับอันนี้เราก็มีการจับกลุ่มครับมีการจับกลุ่มคนที่ไปเปิดเพจ รวมทั้งติดตามในการยึดทรัพย์ต่างๆอันนี้ผมเรียนว่าเราก็ได้มีการดำเนินการครับแต่ข้อหนึ่งก็คือเดี๋ยวนี้การเปิดเพจมันทำได้ง่ายใช้
ค่ะ
AI เปิดก็ได้ มันทำให้เพจพวกนี้เกิดขึ้นรวดเร็วเราก็ได้มีการพูดคุยกับทางเมตาว่า คุณจะต้องใช้ AI หรือใช้ระบบในการควบคุมให้ได้ไม่ใช่ปล่อยให้ ใครก็ได้มาเปิดเพจปลอมหลอกลวงประชาชนลักษณะนี้นะครับซึ่งทางเมตาก็ได้มีการดำเนินการ ไปในระดับหนึ่งครับ
ฉะนั้นให้พี่น้องประชาชนนะก็ต้องระมัดระวังด้วยตัวเองนะบางทีเราเสียเงินไปวิธีไหนก็ได้ที่จะทำให้เราได้เงินคืนเราเห็นเพจเหล่านี้ใจก็ไปแล้วนะฮะเพราะว่าเสียไปเป็นหมื่นเป็นแสนนะฮะหรือแม้แต่บางคนเป็นล้านก็ตามแต่ว่าการที่เราได้พูดคุยท่านธัชชัยวันนี้ก็จะเห็นถึงความตั้งใจของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในการเร่งรัดดำเนินการเรื่องนี้ตลอดจนเตือนภัยพวกเราท้ายสุดตรงนี้นะฮะท่านธัชชัยอยากจะฝากกับพี่น้องประชาชนยังไงในนามของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
สิ่งที่ผม concern มากๆตอนนี้ก็คือ2เรื่องครับเรื่องคือการหลอกให้กลัวแล้วโอนเงินหลอกว่าเป็นตำรวจ รวมทั้งการหลอกให้ลงทุนหรือว่าได้ผลตอบแทนที่สูงหรือรางวัลต่างๆเนี่ย ผมเรียนว่า2เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นประเด็นสำคัญอยู่ตอนนี้มากมีประชาชนหลงเชื่อมากครับ ผมอยากจะเรียน ประชาชนสัก 2-3 เรื่องครับ เรื่องแรกเนี่ย ในกรณีที่ท่านเห็นเป็นวิดีโอคอลตำรวจแล้วบอกว่าให้เอาเงินไปโอนไปตรวจสอบเนี่ยขอให้ท่านเชื่อเลยว่าอันนี้ตำรวจปลอมครับแล้วไม่ใช่เรื่องจริงท่านไม่ต้องเชื่อนะครับไม่มีใครครับ ที่จะให้ท่านโอนเงินไปตรวจสอบไม่มีหรอกครับ รวมทั้งการวิดีโอคอลเข้ามาคุยต่างๆเหล่านี้นะครับ ในส่วนที่2เนี่ยการที่ท่านเห็น เพจต่างๆเนี่ยถ้าท่านจะลงทุนได้เงินเป็นล้านๆเนี่ยถ้าท่านไม่เคยเจอตัวหรือเจอบริษัทเลยเนี่ยท่านอย่าหลอกท่านอย่าไปลงทุนนะครับเพจปลอมต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
ว่าอันนี้ไม่มีอยู่จริงครับก็อยากเตือนพี่น้องประชาชน ในเรื่องที่เกิดขึ้นมากๆตอนนี้ครับ
ค่ะฉะนั้นฝากย้ำกันเลยนะท่านผู้ชมไม่มีการเก็บเงินใดๆนะคะในการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจตลอดจนส่งเงินให้มาตรวจนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงกันเลยนะคะตำรวจเขาตรวจได้โดยที่ท่านไม่ต้องส่งเงินไปด้วยซ้ำนะคะ
ครับ
ฉะนั้นวันนี้ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะวันนี้ต้องขอบพระคุณนะฮะท่านพลตำรวจเอกดร.ธัชชัย ปิตะนีละบุตรอย่างยิ่งขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
เอาละค่ะทุกร้อนของพี่น้องประชาชนขอให้เป็นหน้าที่ของเรานะฮะที่จะมีส่วนช่วยกันแก้ไขปัญหาค่ะกลับมาติดตามชมรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ได้ใหม่เสาร์หน้าเที่ยง 20 นาทีทางททบ 5 ค่ะวันนี้แขกรับเชิญและดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ